straw berry เคสสาขาย่างสวัสดีครับ วันนี้นะครับลูกค้านำเครื่อง Oppo A5s มาเปลี่ยนหน้าจอทางร้านเรานะครับ ซึ่งหน้าจอของลูกค้านะครับ แตกมายับเลยนะครับ ไม่สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ลูกค้าจึงนำเครื่องมาทางร้านเปลี่ยนหน้าจอให้นะครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจงานซ่อม สามารถทักเพจ straw berry เคสสาขาย่างมอได้เลยนะครับ หรือโทร 098 589 1169 นะครับ ร้านเราเปิดให้บริการทุกวันนะครับตั้งแต่8โมงเช้าถึง4ทุ่มนะครับ ขอบคุณครับ